กล่องสุ่ม popland สอง Finding MOKOKO กล่องสุ่มอันนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยจะขายเฉพาะใน Popland ที่เปิดใหม่ที่เซี่ยงไฮ้เท่านั้นค่ะ แต่ว่า Pop Mart ใจดีค่ะ เอาลงขายออนไลน์ให้ได้ช็อปกันด้วย ส่วนหน้าร้านนะคะ ไม่เคยทันเลยค่ะ อันนี้ก็จะรวบรวมนะคะคอเอ่อ character ต่างๆของ Pop Mart เอาไว้ ซึ่งตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือนี่ค่ะ น้องฮิโรโนะค่ะ ซึ่งคอนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเป็นการค้นหานะคะ น้อง MOKOKO ซึ่งเหมือนกับลาบูบูแต่เป็นสีชมพูเนี่ยว่าอยู่ที่ไหน อันนี้ค่ะ แน่นอนว่าเราติดสติกเกอร์แบบนี้ เราซื้อแบบเช็คการ์ดมาค่ะ และตัวที่เราเช็คการ์ดมานั้นก็คืออึบอึบอึบเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ซองเป็นซองแบบปกติค่ะ ไม่ได้มีสกรีนอะไรเพิ่มเติม น้องออกมาแล้ว นี่ค่ะ น้องฮิโรโนะคนดีคนเดิมของเรานั่นเอง น้องน่ารักมาก ด้านหลังค่ะ มีเป็นเหมือนลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งที่เป็นตัว MOKOKO ด้วยค่ะ